คืออะไรคะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวอะไรเอ่ย ข้างในเป็นบ้านตุ๊กตานะคะทุกคนเราจะมาแสดงละครดับพิฆาตอสูรกัน อ้าวแต่ตอนนี้มันก็ยังเละๆนะเราเราไม่ได้จัดแต่เราจะมาจัดกันเลยนะคะ โอเคมา เอาของออกกันก่อน เดี๋ยวเราจะมารีวิวพาทุกคนชมบ้านน้อยกันนะคะนี่คือบ้านน้อยของเราค่ะ โอเคนะคะอันนี้ก็จะเป็นจานผลไม้เองใครชอบบ้างเอ่ย อันนี้เป็นโต๊ะนะคะเป็นโต๊ะซึ่งถามว่าเราชอบตรงไหนใช่ไหมเราชอบตรงเคาน์เตอร์ครัวค่ะเคาน์เตอร์ครัวเนาะเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ครัว เนี่ยเคาน์เตอร์ครัว อันนี้ก็เป็นชูชินะคะเป็นชูชิแล้วก็พวกเค้กขนมหวานอะไรเงี้ยเนาะ ลองลงมาเป็นโซฟาเป็นโซฟา
อืม
น้องเนซึโกะกำลังนั่งดูทีวีอยู่ชินบุก็กำลังนั่งดูทีวีเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นเออเตียงเนาะ
โอ้เตียงนอนคุณสวยมากขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นเออเป็นจริงๆอ่ะเราอ่ะอยากได้ลายเชดดี้ก็เลยเอาเป็นฟูกเนาะเป็นฟูกเนาะเป็นฟูกไว้รองนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม หมอนนะหมอนจิ๋วอ่ะชอบหมอนจิ๋วมากเลยมันน่ารักมากเลยนะคะ โอเคเราอันนี้ก็เป็นผ้าห่มไว้ห่มเนาะ ผ้าห่มเดี๋ยวเราจัดใหม่ก่อนเราจะจัดอย่างนี้เดี๋ยวจะเอาผ้าห่มวางก่อน เตียงนอนค่ะ อันนี้ก็เป็นเตียงอีกชั้นหนึ่งเนาะ นี่ค่ะเป็นไง สวยแซ่ อึบเราก็ตั้งไว้นะคะ
อืม
นี่ก็เป็นเออเดี๋ยวเรานี่ นี่ค่ะนี่ก็เป็นเออเตียงอีกชั้นหนึ่งเนาะ นี่ก็จะเป็นเออเนี่ยเป็นเตียงนะคะเป็นเลโก้ชิโนบุกับเลโก้เนซึโกะนะคะเป็น
แต่แม่ว่าอันนี้เหมือนเดตัวตัวนี้เหมือนเหมือนคุณแม่เลยนะ
ใช่หนูว่าตัวนี้มันเหมือนคุณแม่แต่ตัวนี้เป็นคุณลูก
<laughs>
เอาผลไม้ไปเสิร์ฟคุณแม่ดีกว่า แม่คะแม่คะหนูเอาผลไม้มาให้แล้วก็เอาให้
เอ้ย
เดี๋ยวขอดึงออกก่อนนะนี่ค่ะ
โอ้โหน่าทานจังเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
มีแอปเปิลกับองุ่น หนูชอบองุ่นอะองุ่นเวลาเอาไปแช่ตู้เย็นให้มันเป็นไอศครีมมันจะอร่อยมากเลยนะ
ค่ะโอ้โห เย็นสดชื่นหวานฉ่ำเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เอาซูชิไปให้แม่ทานดี
โอ้โห ชูชิน่าทานจริงๆเลยนะคะเนี่ยแม่คะชูชิหน้าปลาแซลมอนค่ะ โอ้แม่ท้องจะแตกตายแล้วลูกเอ้ย
งั้นหนูกินเองก็ได้ ชอบกินหน้าแซลมอนนะ คือหน้าแซลมอนเนี่ยหนูปั้นเองเลยนะหนูชอบหน้าแซลมอนมากที่สุดนะเพราะมันน่ารักมาก
อืม ไหนไหนไหนดูดิ
มันเหมือนจริงมาก
ซูมใกล้ๆอ๋อ
ไข่เม่นเนาะ
อืมน่าทานจังเลยค่ะ
อันนี้เป็นวาซาบิของโปรดแม่เลยยิ่งเผ็ด